มาดูที่ดินวิวสวย ที่บ่อฝ้ายกันนะครับ แปลงนี้จะขนาด7ไร่นะครับ ที่ดินของเราที่ขายจะเป็น ตรงป่ารกนี้นะครับ เราขายตามสภาพนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราขายถูกแล้วครับ แนวที่ดินจะอยู่ประมาณตรง หัว ตรงเสาเนี่ยนะครับ ตรง ระหว่างที่ดินกับที่ ข้างเคียงที่เขา ไถไปแล้วนะครับ แต่ของเราจะเป็นตรงช่วง ต้นไม้เยอะๆเนี่ยนะครับ ไปถึง ตรงทางแยกตรงนั้นนะครับ ที่ดิน วิวสวยมากครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นฝายเก็บน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ข้ามเขาลูกนี้ไปอะครับ ก็จะเป็นอาณาจักรของ Black Mountain นะครับ นี่ครับถนนบน ขอบ ฝายเก็บน้ำนะครับ แล้วตรงรั้วหินเนี่ยนะครับ จะเป็น ตรงนี้จะเป็นสวนผักครับ ถ้า search ใน Google Map อะครับ search ว่าสวนผักบ่อฝ้ายอะครับ สวนผักอยู่ตรงนี้ก็จะมีทางแยกมาที่ดินเราอะครับ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถนนจะติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะติดตรงแนวป่าฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น ถนนสาธารณะที่สามารถเข้าที่ดินได้แต่เส้นนั้นเขาไม่ได้ใช้มันเลยรกอะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าเขากำลังจะทำถนนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะเห็นมีการไถ เห็นมีการเกรดพวก เนี่ยครับกองไว้ตลอดแนวทางที่ วิ่งมาเข้าที่ดินเลยครับ ที่ดิน ที่เราขายถูกเหตุผลเพราะว่าตรงนี้อาจจะต้องรอถนนหน่อยนะครับ เพราะว่า มันยังเป็นทางลูกรังอยู่ ก่อนมาถึงที่ดินประมาณ1 กิโลครับ เพราะว่าทาง ถนนคอนกรีตมันสุดตรงหน้าโครงการทรัพย์ธานี2นะครับ ก่อนมาถึงโครงการก่อนมาถึงที่ดินเรานะครับ ขายไร่ละ2 ล้านครับ ราคาต่อรองได้ครับผม ที่ดินสวยมากครับ จะซื้อไปทำจัดสรรทำบ้านพักพูลวิลล่าขายหรือว่ามาทำรีสอร์ทก็ดีครับ ถ้าของเราไถแล้วก็จะสวยเหมือนแปลงข้างๆนี้แหละครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไถเราขายถูกแล้วขอขายตามสภาพนี้เลยนะครับ